แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตข่าวดี ครม.จัดสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนจากออมสินกู้ได้ สองหมื่น สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ถึงแสนคนนะคะ ครม.อนุมัติโครงการสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุน ภายใต้งานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้กู้ได้ สองหมื่น ตั้งเป้าช่วยเพิ่มสภาพคล่องกลุ่มเป้าหมายในการลงทุนประกอบอาชีพได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน ราย และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แจ้งว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ เห็นชอบโครงการสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุน พร้อมอนุมัติงบประมาณวงเงิน หกร้อย ล้านบาท สำหรับการชดเชยความเสียหายที่เกิดจากหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินสินเชื่อทั้งหมด โดยธนาคารออมสินจะจัดสรรวงเงินการให้ความช่วยเหลือวงเงินรวม สองพัน ล้านบาท ตั้งเป้าช่วยเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินในการดำรงชีวิตและลงทุนประกอบอาชีพของประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ผู้เข้าร่วมงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้จำนวน หนึ่งแสน รายนะคะสำหรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการขอสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนนะคะ รายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ธนาคารออมสินจัดสรรวงเงินการให้ความช่วยเหลือให้เหมาะสมกับระยะเวลางานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ วงเงินรวม สองพัน ล้านบาท เป็นวงเงินสินเชื่อ ต่อรายไม่เกินรายละ สองหมื่น บาทนะคะ กลุ่มเป้าหมายเป็นผู้มีรายได้ประจำ หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระเช่นผู้ประกอบการรายย่อย พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย เป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเป็นผู้ที่เข้าร่วมงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้นะคะ โดยต้องไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสิน ระยะเวลาการกู้ยืมปลอดชำระหนี้เงินต้น หก งวดแรกนะคะ ระยะเวลาชำระเงินคืน สูงสุดไม่เกิน สอง ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ ไม่มีหลักประกัน มีระยะเวลาตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการนะคะ ทั้งนี้นะคะ งานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้จะจัดขึ้นทั้งสิ้น ห้า ครั้ง ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและสัญจรจังหวัดต่างๆ สี่ภาคทั่วประเทศดังนี้นะคะ ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายน ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ สิบแปดถึ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกห้า นะคะ ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ สาม สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม หกห้า ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ครั้งที่สี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม ณ จังหวัดชลบุรี และท้ายสุดครั้งที่ห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคม หกหก ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จังหวัดสงขลา อย่างไรก็ตามนะคะ ภายใต้โครงการนี้เป็นเป็นการให้สินเชื่อที่ผ่อนปลนกว่าสินเชื่อปกติของธนาคาร และเป็นไปตามเงื่อนไขที่ธนาคารออมสินกำหนดนะคะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้เข้าร่วมงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีสภาพคล่องในการดำรงชีพหรือประกอบอาชีพ โดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบาง ที่ยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่ โดยผ่อนปรนภาระหนี้สินให้สอดคล้องกับรายได้ เพิ่มทุนใหม่เพื่อเป็นเงินหมุนเวียนระยะสั้น และเป็นแหล่งเงินทุนเพื่อสร้างรายได้เพิ่มด้วยนะคะ อัปเดตข่าวดีครม.จัดสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุน ออมสินให้กู้ สองหมื่น บาท สามารถช่วยพี่น้องประชาชนถึง หนึ่งแสน รายนะคะ